สวัสดีค่ะคณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยถึงชีวิตการทำงานรวมไปถึงรู้จักอาชีพต่างๆจากหลากหลายคณะกันค่ะและวันนี้นะคะเราจะได้คุยกับหมอบาสค่ะซึ่งเป็นทั้งสัตวแพทย์แล้วก็ทำธุรกิจด้านไก่ไข่ออร์แกนิกด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้เขาจะมาแชร์นะคะในเรื่องประสบการณ์การทำธุรกิจด้านปศุสัตว์เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบาสแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้บาสช่วยแนะนำตัวก่อนนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อสุจิต จิตติชานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบาสจบจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหิดลครับผม รุ่น ห้าสิบห้า ปัจจุบันทำธุรกิจฟาร์มไข่ไก่ออร์แกนิก อยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับ ชื่อ Neville Organic Farm
เรามาเริ่มทำธุรกิจได้ยังไงคะ
เริ่มทำธุรกิจได้จากงานประจำครับผม ตอนแรกก็คือเป็น Sales and Consultant ให้ฟาร์มปศุสัตว์ แล้วก็อยู่ในธุรกิจปศุสัตว์ ขายยา ขายเวชภัณฑ์เข้าฟาร์มปศุสัตว์ครับผม ทำให้เห็นภาพตลาดปศุสัตว์ในภาพรวม แล้วก็เราก็พยายามมองหาโอกาสตอนเวลาทำงาน พอเห็นโอกาสก็เริ่มต้นธุรกิจมาครับผม
อืมทีนี้บาสบอกว่าจบสัตวแพทย์เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่ไหมคะเรายังเป็นทำงานสัตวแพทย์อยู่ไหมคะ
ก็ทำอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะแล้ว
อืม
นานๆก็กลับมาลงเวรทีหนึ่งครับผมใช่
อืมก็ตอนนี้เราเน้นธุรกิจเป็นหลักเนาะในในส่วนของธุรกิจเนี่ยเราทำอะไรบ้างคะในลักษณะงาน
ก็คือเราทำทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ เราเริ่มตั้งแต่อ่ะ ปัดเริ่มตั้งแต่ไปเลือกพื้นที่ที่จะทำฟาร์มเองเลย อย่างเช่นที่ไปเลือกที่อ่างทองอะไรเงี้ย ก็เพราะว่ามันเหมาะกับโลจิสติกขนส่งใกล้เข้ามาลูกค้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ใกล้พื้นที่ที่แหล่งวัตถุดิบอาหารสัตว์ ทำให้ลด cost เรื่องวัตถุดิบอาหารสัตว์ได้ประมาณนี้ครับ เวลาทำฟาร์มเนี่ยครับ ก็คือเราก็ต้องวางแผนเป็นระยะยาวตั้งแต่ของเราเป็นไข่ไก่เนาะ เราแม่ไก่ก็จะไข่ทุกวัน เราก็ต้องวางแผนว่าแม่ไก่รุ่นนี้จะมาเมื่อไหร่ แม่ไก่รุ่นเก่าจะออกเมื่อไหร่ แล้วก็วางแผนวัคซีนให้ว่าเอ่อในฟาร์มจะต้องมีการทำวัคซีนไก่เมื่อไหร่ วางแผนวันผสมอาหาร แผนคนงาน ดูแลงานประจำวันของคนงานด้วยครับ ใช่ ทำจนถึงไปขายไปขยายตลาดให้ลูกค้า วิ่งไปเสนอสินค้าให้ลูกค้ารวมถึงจัดทำโลจิสติกส่งของไปให้ลูกค้าที่บ้านเลยครับผม
อย่างนี้การที่เราเป็นสัตวแพทย์เราเรียนสัตวแพทย์มาเนี่ยมันทำให้เอามาปรับใช้หรือว่าช่วยในการทำธุรกิจยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ข้อดีของสัตวแพทย์กับธุรกิจไข่ไก่ออร์แกนิกเนาะ อย่างน้อยคือเราได้รู้จักเรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพของไก่ การดูแลฟาร์มเบื้องต้นมาอยู่แล้วในตอนที่เราเรียนทำให้เราสามารถประยุกต์มาใช้ได้ แล้วก็เวลาเขาเรียกว่าในเวลาตอนเรียนเนี่ยเราก็จะมี วิชาที่เกี่ยวกับปศุสัตว์วิชาที่ดูเรื่องอาหารสัตว์เบื้องต้นอะไรเงี้ยก็สามารถทำให้เรา คิดสูตรอาหารไก่ไข่เองได้
อืม
โดยที่ไม่ได้ต้องหาสูตรจากที่อื่นนะครับทำให้เราได้เปรียบตรงนี้จากที่อื่นเนาะ
อืมแล้วอย่างนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่ทำมาเราขายที่ไหนบ้างอะคะ
ขายหลักๆของผลิตภัณฑ์ของเราก็ขายทางออนไลน์ทางหน้าเฟซ Facebook ไลน์ แอดอย่างเงี้ยครับที่ส่งตรงให้ลูกค้าในกรุงเทพเลย
อืม
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือจะอยู่ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์แล้วก็กูเม่มาร์เก็ตครับตอนนี้เพิ่งเข้าไปวางได้
อืม
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีไลน์ที่เป็น
อืม
food service ก็คือส่งให้ร้านอาหารเช่นพวกร้านโอมากาเสะหรือร้าน fine dining แล้วก็ร้านอาหาร
อืม
chain เช่นบ้านหญิงนะครับก็จะรับไข่ของเราไป
ในส่วนของการเอาเข้าห้างเอาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าแบบเนี้ยมันทำได้ยังไงอะคะยากไหมคะ
ก็ต้องบอกว่ายากครับแต่หลักๆการเอาเข้าคอนเซ็ปต์ในการเอาเข้าจริงๆก็คือเราต้องสร้างฐานลูกค้าของเราเองไว้ก่อนให้ลูกค้าต้องการ product ของเรา
อืม
อยากมาซื้อ product ของเราส่วนตัวที่เราจะไปเข้าเนี่ยเป็นเพียงแค่เราต้องการขยายจุดวางเพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้นอันเนี้ยถึงจะไปคุยกับซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเขาค่อนข้างเห็นว่าของเราสามารถขายได้เขาก็เลยจะเอาของเราเข้าไปวางให้ได้ประมาณนี้ครับ
และอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆที่ดูพี่บาสอยู่ตอนเนี้ยโอ้โหอยากที่จะทำธุรกิจแบบนี้บ้างเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
หาโอกาสทางธุรกิจที่เรามองเห็นก่อน แล้วก็เราก็ต้องมั่นใจว่าอันนั้นเป็นโอกาสจริงๆไม่ใช่โอกาสที่อ่า มันมันทุกคนมองเห็นเหมือนกันแล้วมันก็ไม่เกิดเนี่ยแต่ถ้าเรามองเห็นโอกาสที่ที่คนอื่นยังมองไม่เห็นหรือโอกาสที่ข้างหน้าเทรนด์ใหญ่มันกำลังจะมาเนี่ยเราก็ทำได้สองก็คือเราก็ต้องมีความรู้ในสิ่งที่เราจะทำ
อืม
เพราะว่าเราจะไปพึ่งคนอื่นทั้งหมดก็ไม่ได้แต่ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราก็ต้องมีเงินทุนครับเราก็ต้องวางแผนหาเงินทุนในส่วนนี้มาว่าเราจะเตรียมเงินเท่าไหร่สำหรับการทำธุรกิจนี้แล้วก็ระยะเวลานานแค่ไหนกว่ามันจะ break break even ได้อย่างเงี้ยครับ
ต้องบอกว่าคนที่เรียนสัตวแพทย์มาเนาะก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถแบบอ่าฉันทำธุรกิจได้หมดเลยคนที่เรียนมาแล้วอยากที่จะต่อยอดเอามาทำเป็นธุรกิจเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่มีลักษณะแบบไหนหรือชื่นชอบอะไรบ้างอะคะที่คิดว่ามาแบบนี้แล้วทำธุรกิจจะ work
หลักๆเลยเราต้องเป็นคนที่สามารถปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลาครับเพราะว่าในในการทำธุรกิจอ่ะ เราจะรู้แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกเท่านั้นแล้วเราต้องเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่มีวันครบร้อยเพราะฉะนั้นว่าถ้าเราหยุดเรียนรู้เมื่อไหร่
อืม
การหาสิ่งใหม่ๆเวลาเราอยากทำอยู่แค่นี้เราจบแค่นี้มันก็จะทำให้ทำธุรกิจไม่ได้เพราะว่านอกจากการทำธุรกิจอะสมมุติว่าทำฟาร์มเนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงไก่อย่างเดียวเราต้องมีการดูแลคนงานด้วยเราต้องไปหาตลาดด้วยเราต้องทำ marketing ด้วยไปหาลูกค้าด้วยทำโลจิสติกด้วยนะครับทำให้มันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
แล้วยอดขายในแต่ละเดือนตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ยอดขายก็แต่ละเดือนก็จะไม่เท่ากันครับเพราะว่า ต้องบอกด้วยว่าสถานการณ์โควิด
อืม
ทำให้ลูกค้าบางส่วนก็หายไปแต่ลูกค้าบางส่วนก็เพิ่มขึ้นเราก็ต้องทำในตลาดในส่วนที่ลูกค้าหายไปแล้วก็ให้ให้มันกลับมาแล้วก็ ตัวฟาร์มเองก็มีการขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าในทุกๆไตรมาสทำให้ยอดขายมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆทำให้มันไม่ใช่ยอดขายคงที่ครับปัจจุบันก็ยอดขายต่อเดือนก็อยู่ถึงประมาณหกถึงเจ็ดแสนต่อเดือนครับผมใช่
อืมการแข่งขันในตลาดในในสายธุรกิจเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าแข่งขันในตลาดออร์แกนิกเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นตลาดใหม่เป็นตลาดที่กำลังซื้อสูง
อืม
แต่ในกลุ่มนี้จริงๆแล้วคนที่มีต้องการสินค้าแบบนี้มีอยู่ไม่เยอะเป็น niche market แล้วก็อยู่ในเมืองเช่นอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมาเล่นตลาดที่อยู่ในกรุงเทพไม่ใช่เล่นตลาดทางประเทศเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมาแข่งกันทำให้การแข่งขันค่อนข้างสูงอยู่ค่ะ
อืม เมื่อกี้บาสบอกว่ามันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงเนาะในตลาดนี้เราใช้จุดเด่นอะไรในการสู้ ในตลาดนี้บ้างคะ
สำคัญที่สุดเลยก็คือคุณภาพของสินค้านะครับการที่ลูกค้าเราได้ทานไข่ไก่ไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่อื่นแล้วก็ราคาไม่ได้ต่างกันที่สูงมากเกินไปที่เขาเกินจะรับได้ทำให้เขารู้สึกว่าเออพอไปกินที่อื่นแล้วอยากกลับมากินที่เราอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ความมั่นใจของลูกค้าก็คือว่าอย่างฟาร์ม ทั่วๆไปจะไม่ค่อยถ่ายรูปหรือให้ลูกค้า visit เข้ามาในฟาร์มนะครับอย่างของเราถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นรายใหญ่ร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็สามารถนัด visit เข้ามาในฟาร์มเราได้เพื่อตรวจเช็ครวมถึงถ้าเป็นลูกค้าข้างนอกเราให้เข้ามาไม่ได้เราก็สามารถถ่ายรูปข้างในฟาร์มเราให้ลูกค้าดูได้ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นที่ที่อื่นไม่ค่อยถ่ายรูปให้ให้คนดูข้างในฟาร์มกัน
อืม
ครับผม
อืม สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ให้คำแนะนำสำหรับน้องๆที่โอ้โหดูพี่บาสแล้วแบบมีไฟมากอยากที่จะทำธุรกิจแบบนี้บ้างเขาจะต้องรู้อะไรบ้างหรือมีคำแนะนำอะไรที่บาสอยากจะให้กับน้องๆบ้างค่ะ
ถ้าถ้าอันนี้ความคิดส่วนตัวเลยว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรแล้วอยากให้มันไปได้ประสบความสำเร็จเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมทั้งเรื่องความรู้นะครับแล้วก็ connection connection ในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องรู้จักลูกค้าว่าลูกค้าเราเป็นใครรู้จักผู้ผลิตแหล่งวัตถุดิบว่าเราจะต้องไปหามาจากไหนอีกที่หนึ่งก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือลืมไม่ได้คือเรื่องเงินทุนเพราะว่า เราจะหาเงินทุนยังไง จะหาจากธนาคารไหม
อืม
หรือว่าจะเริ่มเล็กๆก่อน แล้วโอกาสอันสุดท้ายเนี่ยที่ต้องมองให้เห็นถึงจะทำธุรกิจได้ก็คือ บัสจะเรียกว่าหาอัตราต่อรองที่ผิดพลาดของของตลาดนะครับ คนอาจจะบอกว่า เอ้ย สมมติว่าเราทำไปแล้วเราจะได้ มีโอกาสสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้ เราต้องมีโอกาสสำเร็จ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถึงจะทำได้
อืมโอ้โฮสำหรับวันนี้นี่คือได้ความรู้แบบว่าจัดเต็มมากๆเลยสำหรับน้องๆที่อยากที่จะทำธุรกิจแบบนี้บ้างนะคะก็ต้องขอบคุณบาสมากๆเลยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับผม